สวัสดีค่ะ ระหว่างที่รอทำ วี ที อาร์ งานเกษียณนะคะ ที่รอระหว่างการ render นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยววันนี้จะพามาทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเป็นการ generate ด้วย เอ ไอ นั่นเอง อันนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ทำ วี ที อาร์ โรงเรียน ทำ วี ที อาร์ นำเสนอต่างๆนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถนำไปใช้หรือว่าต่อยอดในงาน อะไรก็ได้นะ ที่จะบอกว่าน่ารักแล้วก็มุ้งมิ้งมากเลยนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวครูอีฟจะแจก prompt ตรงนี้ไปให้นะ ซึ่ง prompt ตรงนี้นะคะ เป็น prompt ที่จะ อ่า พูดถึงเรื่องของภาพเคลื่อนไหวแบบ Isometric นะคะ ซึ่งเป็นแผนที่นะคะ จังหวัดหรือว่าแผนที่โรงเรียนก็ได้ แล้วแต่ prompt ที่เราจะตั้งเข้าไปนะคะ สไตล์วิดีโอเป็นสไตล์ low poly นะคะ สามมิติ สีพาสเทลอ่อนๆ พื้นผิว ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้เลยนะว่าเราจะทำยังไงบ้าง แต่เราต้องใส่สถานที่สำคัญเพื่อที่จะกรอกเข้าไปให้ เอ ไอ ทำงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อันนี้มีตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยว อาสนะ พระวิหาร พระมารีนะคะ หรือว่าเป็นชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ศาลเจ้าหลาว น้ำตกพลิ้ว เขาคิชฌกูฏ ซึ่งก็จะมีแบบอธิบายสักเล็กน้อยด้วยนะว่าแต่ละสถานที่ค่ะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ เพื่อป้อนเข้าไปให้ เอ ไอ ทำงานนะ ซึ่งต่อมานะคะ เพิ่มเอฟเฟกต์ประกายแสงนุ่มๆลอยอยู่ในอากาศให้ อ่า บรรยากาศที่มหัศจรรย์นะคะ ฉากสุดท้ายก็คือให้กล้องค่อยๆ pan ออกมาหรือถอยออกมาเป็น zoom out นะ มีตัวอักษรสามมิติสีทองขนาดใหญ่ ตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ จะเอาสีอะไรนะ เรือเรืองแสงหรูหรา อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะ แล้วก็เกิดเป็นคำว่า อ่า จันทบุรีภาษาอังกฤษ หรือจะให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะ ถ้ามั่นใจในตัว เอ ไอ นะคะ เพราะบางทีที่ภาษาไทยบางทีมันอาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะ อย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมอันสุดท้ายนะคะ จะต้องใส่เป็น อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเกมแบบแฟนตาซี Isometric ตรงนี้ต้องสำคัญมากๆ ต้องใส่คำนี้ไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของสไตล์นะคะ ต่อมาเรา Copy ตรงนี้นะ หลังจากที่เราแก้ไข prompt ที่ให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพิมพ์นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Google เอ ไอ Studio ค่ะ Google เอ ไอ Studio นะคะ ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าสร้างฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะ Google เอ ไอ Studio จะเป็น อ่า เราจะไปที่คำว่า Generate Media ค่ะ Generate Media เลือกเมนู Vivo นะคะ โบนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวในส่วนของ prompt ที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เนาะ Copy มาเลยค่ะ Copy มาทั้งหมดเลยนะคะ วางลงไปค่ะ กด Run บางคนขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นการที่แบบว่าเหมือนตัว Google เอ ไอ Studio ให้บังคับให้เรารอคิวนะคะ ซึ่งบางทีมันจะแจ้งบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะลองแปลภาษาดูนะคะ อ่ะ สร้างวิดีโอสำเร็จเกินโควต้าเนื่องจากมีความต้องการในการใช้ Veo สอง นะคะ จึงจึงเต็มแล้วโปรดรออีกครั้ง หรือรออีกสักครู่นะคะ อ่ะ ได้แล้วเห็นไหม แล้วก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ เพราะบางทีเวลาโควต้าการใช้ฟรีของตัวนี้ค่ะ มันมีจำกัดเนาะต่อรอบ หรือว่าต่อวินาทีในการสร้างของแต่ละคน หรือว่าของแต่ละประเทศหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีข้อดีนะว่า Veo อ่ะมันสร้างได้ฟรีวันละ ห้า คลิปเนาะ ได้สูงสุด แปด วินาที ซึ่งจะบอกว่าถือได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ถ้าแบบฟรีก็จะได้แค่ เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ หรือว่าพิกเซลนั่นเอง อ่ะ เราก็รอนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะว่าเราจะเอาเป็น สิบหกต่อเก้า หรือ เก้าต่อสิบหก อันนี้นำเป็น สิบหกต่อเก้า เนาะ เพราะว่าเราจะเอาไปใช้ในคลิปวิดีโอต่างๆ เอาไปใส่ วี ที อาร์ โรงเรียนก็ได้นะ หรือว่า วี ที อาร์ นำเสนอต่างๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะ ตรงนี้จะมีเวลากำกับแปลว่ามันกำลังเริ่มเรียกใช้ prompt หรือกำลังทำงานนะคะ ซึ่ง prompt ตรงนี้เดี๋ยวจะแจกไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเพจครูอีฟสายกราฟิกด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีค่ะ prompt มันก็จะยาว มันก็ generate ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ แต่แป๊บเดียวก็จะเสร็จ อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรากด play ดูนะคะ อ่า มีต่างๆขึ้นมา โอเค โอ้ เดินเด้อ เหมือนจะมีผิดพลาดนะคะ เหมือนคำว่าจันทบุรีไม่ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวขอเซฟคลิปนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวขอรันใหม่อีกสักรอบนะคะ อ่า เกินโควต้าไม่เป็นไร เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กดรันเข้าไปใหม่นะคะ จนกว่าจะได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน user บ้าง อ่า Google เอ ไอ Studio นะคะ อันนี้คือเปลี่ยน user แบบว่าแบบ real time ให้ดูเลยนะ ว่าแบบ real ๆเลยอะ ความเป็นจริงไม่มีการตัดคลิปเลยนะ จะให้ดูว่าเพราะเข้าใจว่าทุกท่านต้องเกิดปัญหานี้แน่นอนนะคะ เราเปลี่ยน Account แป๊บหนึ่งนะ โอเค Access ไปค่ะ อ่า เรียบร้อยไปที่ Generate Media นะคะ แล้วก็ Veo แล้วก็วาง prompt ลงไป วาง prompt ลงไปค่ะ กด Run อ่ะ รอมาสักครู่ ปึ๊บ มันบอกว่ามีการใช้เกินโควต้านะคะ ไม่ใช่บอกว่าเกินโควต้าของเรานะ เป็นเกินโควต้าของ ของตัว Veo ที่แบบว่าแบบฟรีอ่ะ มันจะมีการกำกับโควต้าในแต่รอบในการ generate วิดีโอนะคะ ถ้าของใครที่ใช้ Gemini แบบ Pro อยู่ มันก็จะสร้างได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม สร้างวิดีโอไม่สำเร็จผู้ใช้เกินโควต้าโปรดลองภายหลังนะจ๊ะ เดี๋ยวขอสลับ Account อ่ะ อันนี้ได้อีกรอบละ เทคนิคก็คือกดย้ำๆหรือว่า หนึ่ง ก็คือรอสัก สองสาม นาทีแล้วกดใหม่อีกทีหนึ่ง หรือถ้าใครมีหลาย Account ก็ลองใช้ Account อื่นในการ gen นะคะ แล้วก็สลับ อันนี้เห็นไหมกลับมา gen อ่า กลับมา generate ได้ละ running ละ ซึ่งแนะนำว่าก่อนที่เราจะทำการ gen เราก็ลองดู prompt ของเราให้ละเอียดนิดนึงว่ามันมีผิดพลาดตรงไหนไหม เวลามัน gen ออกมา อย่างที่บอกค่ะ เอ ไอ มันการ generate ตาม prompt ดังนั้น prompt ถูกต้อง prompt สมบูรณ์ prompt ครบถ้วน มันก็จะออกมาตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ แล้วก็เซฟไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอนี้สักนิดอันนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปอันนี้นะคะ จะบอกว่าง่ายมากๆเลยนะคะ นนทบุรีขึ้นมานะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ